ชายขี้เมาคนนี้ค้นพบว่าเอเลี่ยนแอบแฝงตัวอยู่กับมนุษย์มานานมากแล้ว และพวกมันก็กำลังจะยึดครองโลก ชะตากรรมของมนุษย์จึงตกอยู่ในมือของชายที่กำลังเมาเหมือนกับหมา The World's End ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก 1 เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ในปี 1990 ในเมืองเล็กๆที่ชื่อนิวตันเฮเวน แกลลี่คิง และเพื่อนทั้งสี่ของเขาเพิ่งเรียนจบมัธยมปลาย เพื่อเฉลิมฉลอง พวกเขาจึงวางแผนว่าคืนนี้จะต้องกลายเป็นคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเขา แก๊งของแกลลี่ตั้งเป้าหมายที่จะดื่มในเส้นทางตำนานของเมือง ที่มีร้านเหล้าอยู่ถึง 12 แห่ง พวกเขารีบขับรถเข้าเมืองไปเพื่อไม่ให้เสียเวลา ปาร์ตี้เริ่มขึ้นแล้ว พวกเขาไปดื่มที่แต่ละร้านเหล้ากันอย่างสนุกสนาน โดยไม่สนใจอะไร และในร้านเหล้าที่ 5 แก๊งของแกลลี่ก็ดื่มกันจนแทบจะไม่ได้สติ พวกเขาดื่มกันต่อยังไม่ลดละ จนมาถึงร้านเหล้า3แห่งสุดท้าย แผนการที่พวกเขาวางเอาไว้มันไม่สำเร็จ ตอนนี้มันเช้าจนร้านเหล้าอีก3แห่งมันปิดไปแล้ว แกลี่และเพื่อนๆทำได้แค่ขึ้นไปยังเนินเขา และมองดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปในทางของแต่ละคน แกลี่รู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาคงจะไม่ได้มีช่วงเวลาดีๆแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เรื่องนี้ถูกเล่าโดยแกลี่ในวัยผู้ใหญ่ในกลุ่มการประชุมผู้เลิกเหล้า แกลี่ยังคงนึกถึงสิ่งที่เขาและเพื่อนทำในวันนั้นมาโดยตลอด เขาต้องการที่จะย้อนวันวานและสานต่อตำนานนั้นให้จบลงอย่างสวยงาม แกลี่ตั้งใจที่จะรวบรวมกลุ่มเพื่อน และกลับไปยังเมืองนิวตันเฮเวนเพื่อสร้างคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเขาขึ้นมาอีกครั้ง แกลี่เริ่มออกตามหาเพื่อนที่แยกย้ายกันไป เพื่อนคนแรกคือปีเตอร์ เขาเคยเป็นเด็กที่ซ่าที่สุดในโรงเรียน แต่ตอนนี้เขากลับกลายมาเป็นเซลล์รถยนต์และคุณพ่อลูกสอง คนต่อมาคือสตีเวน เขากลายมาเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้าง คนที่3คือโอลิเวอร์ เขาผันตัวมาเป็นตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ และคนสุดท้ายแอนดรู ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของแกลี่ ตอนนี้เขาทำงานเป็นทนายความ แกลี่โน้มน้าวเพื่อนทุกคน โดยบอกว่าแม่ของเขาเพิ่งจะเสีย พวกเขาทุกคนตอบตกลง แกรี่ไปรับพวกเขา และรีบมุ่งหน้าไปยังนิวตันเฮเวนบ้านเกิดของพวกเขา แกลี่ได้วางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว ครั้งนี้พวกเขาจะไม่พลาดอย่างในรอบก่อน พวกเขาจะเริ่มดื่มที่ร้าน The First Post ต่อด้วย The Old Familiar The Famous Court The Cross Hand The Good Companion The Trusty Servant The Two-Headed Dog The Mermaid The Beehive The King Head The Hole in the Wall และจบคืนแห่งตำนานนี้ด้วย The World End ซึ่งเป็นร้านเหล้าที่เก่าแก่และดีที่สุดที่เคยมีมา แกลี่เริ่มแผนการของเขาในทันที เขาและเพื่อนๆเดินทางไปที่ The First Post ซึ่งเป็นร้านเหล้าแห่งแรกในแผน ทันทีที่มาถึง พวกเขาก็เริ่มรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกไป ทันทีที่เดินเข้าไปในร้านมันกลับไม่มีใครเลยที่จำพวกเขาได้แม้แต่บาร์เทนเดอร์ที่พวกเขาเคยสนิทก็ทำเหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักพวกเขามาก่อนอย่างไรก็ตามกลุ่มของแกลี่ก็ไม่ได้คิดมากอะไรและสั่งเบียร์มาดื่มในทันทีหลังดื่มแก้วแรกเสร็จกลุ่มของแกลี่ก็รีบมุ่งหน้าไปยังร้านเหล้าแห่งที่สองที่นี่เองก็แปลกไปเช่นเดียวกันคนที่พวกเขาเคยสนิทด้วยไม่มีใครที่จำกลุ่มของแกลี่ได้เลยในขณะที่พวกเขากำลังดื่มเบียร์แก้วที่สองแซมน้องสาวของโอลิเวอร์ก็ได้เข้ามาหาพวกเขาเธอบังเอิญเข้าเมืองมาทำธุระพอดีแกลี่เดินตามแซมเข้าไปในห้องน้ำเขาคิดว่าเธอส่งสายตาเพื่อชวนเขาไปจัดหนักแต่แกลี่กลับเข้าใจผิดไปเองเพราะความเมาเลยโดนแซมตบหน้าอย่างเต็มแรงไปหนึ่งทีแกลี่กับเพื่อนๆเดินทางไปที่ร้านเหล้าแห่งที่3น่าเสียดายที่กลุ่มของแกลี่ถูกแบนจากร้านนี้เพราะเคยก่อเรื่องเอาไว้แกลี่เลยทำได้แค่หยิบขวดเหล้าที่วางอยู่หน้าร้านมาดื่มเพื่อทำตามภารกิจพวกเขาเดินทางต่อไปยังร้านเหล้าแห่งที่4เพื่อนๆเริ่มที่จะเหนื่อยและไม่ไหวแล้วเพราะอายุที่มากขึ้นทุกคนตั้งใจที่จะล้มเลิกภารกิจและแยกย้ายกันไปแกลี่เดินไปเข้าห้องน้ำด้วยความผิดหวังแต่ในขณะที่เขากำลังฉี่วัยรุ่นคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาแกลี่ทักทายและคุยกับเขาไปด้วยความเมาแต่น่าแปลกที่วัยรุ่นคนนั้นกลับไม่ตอบสนองและทำเหมือนกับว่าไม่ได้ยินแกลี่นั่นทำให้เขาไม่พอใจและเข้าไปหาเรื่องวัยรุ่นหนุ่มคนนั้นเขาโต้กลับและผลักแกลี่ไปใส่กระจกห้องน้ำด้วยแรงอันเหนือมนุษย์แกลี่โต้กลับด้วยการทุ่มเขาลงกับพื้นเขาถึงกับช็อกไปเลยที่หัวของวัยรุ่นคนนั้นหลุดออกมาเหมือนกับตัวต่อเลือดของเขามันเป็นสีฟ้านี่มันคืออะไรกันแน่เพื่อนๆของแกลี่ตามเข้ามาเพราะได้ยินเสียงโวยวายพวกเขาถึงกับช็อกไปเลยเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าร่างไร้ศีรษะนั้นลุกยืนขึ้นมาวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในห้องน้ำและเขาโจมตีแกลี่กับเพื่อนๆในทันทีปีเตอร์รีบคลานเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำแกลี่กับเพื่อนที่เหลือเขาต่อสู้กับกลุ่มวัยรุ่นพวกมันมีพลังที่เหนือมนุษย์แต่แกลี่กับเพื่อนๆก็จัดการแยกส่วนแก๊งวัยรุ่นพวกนั้นได้เรื่องทั้งหมดเริ่มที่จะไปติดประต่อกันที่ไม่มีใครในเมืองจำพวกเขาได้มันก็เพราะทุกคนถูกแทนที่ด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้ไปหมดแล้วแกลี่กับเพื่อนๆกลับมานั่งดื่มที่โต๊ะพวกเขาพยายามทำตัวให้ปกติที่สุดเพราะยังไม่รู้ว่าศัตรูมีจำนวนมากแค่ไหนแน่นอนวันนี้เป็นแผนการที่แย่ที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่แต่มันก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วสำหรับคนที่เมากันเหมือนหมาขนาดนี้หลังดื่มกันจนหมดแก้วแกลี่กับเพื่อนก็ออกจากร้านไปโดยแสร้งทำตัวเหมือนหุ่นยนต์เหมือนกับคนอื่นๆแต่ความเมาก็ทำให้พวกเขาแทบจะคุมตัวเองไว้ไม่อยู่สิ่งมีชีวิตประหลาดในเมืองเริ่มที่จะสงสัยพวกเขาหลังมาถึงร้านเหล้า The Two Headed Dog พวกเขาก็ได้เจอกับแซมที่เข้ามาในร้านพร้อมกับผู้หญิงอีก2คนแกลี่รีบดึงเธอเข้าไปในห้องน้ำเพื่ออธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมืองนี้ถูกยึดครองโดยหุ่นยนต์ที่มีเลือดสีน้ำเงินไปแล้วแซมไม่เชื่อเพราะคิดว่าแกลี่คงจะเมาจนเสียสติแซมออกไปสูบบุหรี่กับเพื่อนผู้หญิงอีก2คนของเธอแกลี่ต้องการที่จะช่วยแซมก่อนที่มันจะสายไปเขาพุ่งเข้าไปใส่เพื่อนของแซมจนล้มลงไปกับพื้นเขาดึงหัวของเธอคนนั้นออกมาเพื่อพิสูจน์กับแซมว่าเขาพูดจริงหัวของผู้หญิงคนนั้นหลุดออกมาเหมือนกับตัวต่อและมีเลือดสีน้ำเงินอย่างที่แกลี่พูดเอาไว้ผู้หญิงอีกคนเข้ามาโจมตีเขาแกลี่โยนเธอทะลุออกไปนอกรั้วเขากำลังจะพาแซมหนีออกไปแต่ผู้หญิงสองคนนั้นกลับรวมร่างกันและเข้าโจมตีเขา โชคดีที่สตีฟตามมาช่วยแกลี่กับแซมไว้ได้ทัน พวกเขาเดินทางต่อไปยังร้านเหล้าเดอะเมอร์เมดที่นี่ถูกเปลี่ยนไปเป็นไนท์คลับที่เต็มไปด้วยพวกหุ่นยนต์ พวกมันเต้นพร้อมเพรียงกันจนน่าขนลุก หุ่นยนต์สาวสวย3คน ค่อยๆเดินเข้ามาหากลุ่มของแกลี่ ความสวยของพวกเธอมันทำให้คนในกลุ่มยากที่จะต้านทานไหว พวกเขาลืมตัวเพราะความเมา และสนุกไปกับสาวๆทั้ง3คน สตีฟถูกดึงออกจากคลับโดยชายชราคนหนึ่ง เขายังคงเป็นมนุษย์ ชายชราแฝงตัวและเฝ้าดูพฤติกรรมของพวกหุ่นยนต์มาโดยตลอด เขาเริ่มเล่าถึงความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น มีมนุษย์ต่างดาวเดินทางมายังโลกพร้อมกับดาวตกเมื่อหลายปีก่อน พวกมันค่อยๆแทนที่คนในเมืองด้วยหุ่นยนต์ไปทีละคนทีละคน พวกมันเริ่มจากคนดังและผู้มีอิทธิพล พวกเขาชักชวนและเปลี่ยนคนในเมืองให้กลายเป็นหุ่นยนต์ไปด้วยความเต็มใจ มนุษย์จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นยนต์ผ่านทาง DNA ของพวกมัน เช่นทางเหงื่อและน้ำลาย หุ่นยนต์จะค่อยๆพัฒนาให้เหมือนกับมนุษย์ จนแทบจะแยกไม่ออก ความจำของพวกมันมีจำกัด จึงทำให้จำพวกของแกลี่ที่ออกไปจากเมืองเมื่อนานมาแล้วไม่ได้ ชายแก่บอกให้สตีฟรีบช่วยเพื่อนๆของเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป สตีฟรีบไปดึงสติของเพื่อนๆกลับคืนมา ทุกคนออกจากร้านเหล้าไป พวกเขาเมาเกินกว่าที่จะสังเกตเห็นว่าโอลิเวอร์ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้ว เขามีพลังที่มากขึ้นกว่าปกติ และยังเงียบขรึมมากเกินกว่าที่จะเป็นคนที่ดื่มเหล้ามามากกว่า 8 ล้าน แอนดรูเป็นคนเดียวที่สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆนี้ เมื่อพวกเขามาถึงร้านเดอะบีไฮฟ์แอนดรูจึงใช้ขวดฟาดไปที่หัวของโอลิเวอร์เพื่อพิสูจน์ในสิ่งที่เขาคิด ทุกคนถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้รู้ว่าโอลิเวอร์ได้กลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้ว การกระทำของแอนดรูทำให้พวกหุ่นยนต์รู้ตัว พวกมันยืนขึ้น ปากและดวงตาของพวกมันเริ่มที่จะเรืองแสงออกมา พวกมันพูดขึ้นมาว่าไม่มีทางให้หนีอีกต่อไปแล้ว แอนดรูเริ่มที่จะทนไม่ไหว เขาเอาเก้าอี้บาร์2ตัวของบาร์มาใช้เป็นหมัดและเข้าต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์ แกลี่กับเพื่อนที่เหลือเองก็เช่นกัน พวกเขาค่อยๆจัดการกับพวกหุ่นยนต์ไปทีละตัว แต่ไม่ว่าจะจัดการพวกมันไปมากเท่าไหร่ พวกมันยังสามารถฟื้นตัวกลับมาได้อยู่ดี แกลี่พาแซมหนีขึ้นไปที่ชั้นบน พวกเขาได้พบกับหุ่นยนต์อีก2ตัวที่ดักรออยู่ แต่แกลี่ก็จัดการกับพวกมันไปได้ เขาพาแซมหนีออกมาทางหน้าต่าง แกลี่ตกลงไปบนหลังคารถเพราะความเมา เขาตั้งสติและบอกให้แซมรีบหนีออกไปจากเมืองเพื่อความปลอดภัย ทันทีที่แซมขับรถออกไปจากเมือง หุ่นยนต์จำนวนมากก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แกลี่วิ่งหนีผ่านสนามหญ้ามายังร้านเหล้าเดอะคิงเฮด เขาได้เจอกับเพื่อนอีก3คนที่รออยู่ที่นั่น และเนื่องจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น มันก็ทำให้พวกเขาเริ่มที่จะไม่ไว้ใจกัน พวกเขาบังคับให้แต่ละคนแสดงอะไรบางอย่าง เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขายังเป็นมนุษย์ สตีฟแสดงแผลเป็นที่ก้นที่แกลี่เคยแทงเขาด้วยขวดที่แตกในสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น ปีเตอร์เองก็แสดงรอยแผลเป็นจากการที่แกลี่ขับรถชนเขาในตอนที่เมา แอนดรูโชว์นิ้วของเขาที่มีแผลจากตอนที่พวกเขาเล่นเกมแทงมีด แกลี่เป็นคนเดียวที่ไม่มีแผลเป็น เขาเลยเอาหัวโขกกับเสาเพื่อพิสูจน์ว่าเขายังเป็นมนุษย์ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงที่ดังมาจากข้างนอก พวกหุ่นยนต์ตามพวกเขามาแล้ว แกลี่กับเพื่อนวิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่ปีเตอร์กลับตกใจ เพราะได้เจอกับคนที่เคยรังแกเขาในสมัยมัธยม สิ่งนี้ทำให้เขาเสียสมาธิจนถูกพวกหุ่นยนต์เข้าล้อม ปีเตอร์ตะโกนบอกให้เพื่อนของเขารีบหนีไป ปีเตอร์สละตัวเองเพื่อทวงเวลาเอาไว้ เขาถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นยนต์ แอนดรูและสตีฟบอกกับแกลี่ว่าพวกเขาต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ แต่แกลี่กลับอยากที่จะทำภารกิจที่ตั้งใจไว้แต่แรกให้สำเร็จลงซะก่อน แอนดรูต่อยแกลี่จนล้มลงก่อนที่จะอุ้มเขาออกไป มีหุ่นยนต์ขนาดยักษ์ถูกส่งออกมาตามล่าพวกเขา มันทำให้แกลี่กับเพื่อนต้องเข้าไปหลบในร้านเหล้าต่อไป อย่าง The King Head ยังเลี่ยงไม่ได้ แกลี่ได้สติขึ้นมา เขาไปเอาเหล้าในร้านมาดื่มในทันที แกลี่โยนกุญแจรถของเขาให้กับเพื่อนอีกสองคน เพื่อใช้หนีออกไปจากเมืองสำหรับเขาแล้ว ภารกิจนี้เป็นสิ่งเดียวที่จะเติมเต็มชีวิตของเขาได้ แกลี่จึงต้องทำมันให้สำเร็จ เขารีบวิ่งออกไปที่ร้านเหล้าอีกแห่งในทันที แต่ก่อนที่จะขับรถหนีไป แอนดรูกลับไม่อาจทำใจทิ้งเพื่อนรักของเขา ให้เผชิญหน้ากับเรื่องอันตรายคนเดียวได้ เขารีบวิ่งตามแกลี่ไป พวกหุ่นยนต์พยายามที่จะหยุดพวกเขา แต่แกลี่กับแอนดรูก็หลบหลีกพวกมันออกมาได้ พวกเขามาถึงร้านเหล้า The Hole in the Wall แอนดรูพยายามที่จะต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์ เขากับแกลี่กำลังจะมีรอด โชคดีมากที่โอลิเวอร์ตามมาช่วยพวกเขาไว้ได้ทัน แกลี่ดื่มเหล้าที่อยู่ในร้าน เขาโดดทะลุหน้าต่างเพื่อไปยังร้านเหล้าถัดไป มันคือร้านเหล้าร้านสุดท้าย แอนดรูรีบตามไป แกลี่มาถึงร้าน The World End ได้ในที่สุด เขากำลังจะดื่มเหล้าแก้วสุดท้าย เพื่อทำตามเป้าหมายให้สำเร็จ แต่แอนดรูกลับเข้ามาห้ามเอาไว้ แกลี่ควรที่จะปล่อยวาง และใช้ชีวิตต่อไปได้แล้ว พวกเขาไม่ใช่เด็กมัธยมปลายเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ทั้งสองเขาต่อสู้กัน แกลี่เผลอไปดึงที่กดเหล้าที่อยู่ในร้าน มันทำให้เคาน์เตอร์ของบาร์เลื่อนลงไปที่ด้านล่าง แสงสว่างก็ส่องเข้ามาด้านใน แกลี่กับแอนดรูได้เผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว ที่พยายามจะยึดครองโลก พวกมันอยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีต่างๆของมนุษย์ทั้งโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีอารยธรรมล้าหลัง และโง่เขลาที่สุดในกาแล็กซี พวกเอเลี่ยนมาที่นี่เพื่อที่จะช่วยเหลือ พวกมันตั้งใจจะแทนที่มนุษย์ด้วยหุ่นยนต์และพัฒนาโลกให้ดียิ่งขึ้น มนุษย์จะได้รับประโยชน์อย่างมากจากสิ่งนี้ พวกมนุษย์จะได้รับความเป็นอมตะที่เฝ้าใฝ่หา พวกมันแสดงให้แกลี่เห็นร่างโคลนของเขา ในสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น นี่คือโอกาสของเขาที่จะได้หวนคืนสู่ช่วงชีวิตที่เขาต้องการมาโดยตลอดอีกครั้ง แกลี่ดึงหัวร่างโคลนของเขา และปฏิเสธข้อเสนอนั้นไปในทันที แกลี่คิงมีได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น สิ่งที่ทำให้มนุษย์พิเศษ คือความผิดพลาดที่พวกเขาทำลงไป แม้ว่าเทคโนโลยีอาจจะมีความสำคัญมาก แต่อิสรภาพนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า เพื่อนขี้เมาทั้งสามตั้งใจที่จะต่อสู้กับหุ่นยนต์และเอเลี่ยนทุกตัวจนกว่าจะหมดลมหายใจ เมื่อเห็นความโง่และบ้าของมนุษย์ทั้งสามคนนี้ พวกเอเลี่ยนก็พูดว่าช่างหัวมันและยอมแพ้ไปในทันที พวกมันปิดเครื่องและทำลายระบบที่วางเอาไว้ทั้งหมดทิ้ง แกลี่กับเพื่อนรีบวิ่งหนีออกมา โชคดีที่แซมกลับมาและช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ เกิดคลื่นกระแทกขนาดใหญ่ขึ้น มันทำลายสิ่งที่เอเลี่ยนทำเอาไว้ เพื่อควบคุมมนุษย์ทั้งหมดลง โลกได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา หลังจากพวกเอเลี่ยนกลับไปแล้ว คนที่ถูกควบคุมทั้งหมดก็ได้สติกลับคืนมา พวกเขาฟื้นฟูร่างกาย และกลับไปเป็นมนุษย์อย่างที่เคยเป็น โลกใบนี้ถูกช่วยเอาไว้จากการลุกลานของเอเลี่ยน โดยกลุ่มชายขี้เมา และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ